ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนกวาง Channel นะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะกวางพาพี่ๆนะคะมาชมบอนสีนะคะนานาพันธุ์เลยนะคะแล้วก็มีราคาแบบถูกๆด้วยนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปพบกันเลยนะคะว่ามีต้นไหนบ้างนะคะนะคะก็จะมีค่าจัดส่งเหมาๆนะคะพี่ๆค่ะนะหกสิบบาทนะคะพี่ๆค่ะนะปลายทางบวกเพิ่มอีกยี่สิบบาทนะคะเดี๋ยวเราไปพบกับเซตแรกกันเลยค่ะนะคะพี่ๆค่ะนะอันนี้หนุมานอมพระพรานะคะพี่ๆค่ะนะมีสามต้นนะคะในหนึ่งกระถางนะคะพี่ๆค่ะอันนี้ต้นที่หนึ่งนะคะ
ทีนี้ แรกค่ะ
ต้นที่สองนะคะจะเป็นองคุรีมานนะคะพี่ๆขานะ ต้นที่สามจะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะพี่ๆขานะ สามต้นนี้นะคะพี่ๆขานะราคาแพ็คทั้งกระถางให้เลยนะคะพี่ๆขาเก้าสิบเก้าบาทนะคะพี่ๆขานะเซตที่หนึ่งค่ะนะคะพี่ๆขานะนางกิรินีเทวีนะคะเป็นกกแบบนี้เลยนะคะมีสามต้นนะคะนี่นะคะมีสามต้นนะคะในหนึ่งกระถางนะคะนางกิรินีเทวีนะคะแล้วก็จะเป็นลูกไม้สีชมพูนะคะต้นนี้นะคะต้นที่สองต้นที่สามจะเป็นโวเคโนนะคะพี่ๆขานะเซตที่สองนะคะพี่ๆขาราคาเก้าสิบเก้าบาทนะคะพี่ๆขานะนะคะพี่ๆขาประกอบไปด้วยนะคะพี่ๆขานะต้นนี้นะคะบอนสีร่ำรวยนะคะต้นที่หนึ่งนะคะต้นที่สองนะคะจะเป็นลูกไม้นะคะพี่ๆขานะจะเป็นลูกไม้นะคะต้นที่สามจะเป็นราชาวดีนะคะใบคมปลาคาร์ฟนะคะพี่ๆขาเซตที่สามก็ราคาเก้าสิบเก้าบาทนะคะที่สี่นะคะพี่ๆขานะอันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะพี่ๆขานะต้นที่หนึ่งนะคะ
ที่สอง ที่สาม
ออกจะเป็นมิ้นๆนะคะพี่ๆขานะต้นที่สองนะคะพี่ๆขานะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะเผื่อพี่ๆชอบนะมีสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะต้นที่สามจะเป็นอมรรัตนโกสินทร์นะคะพี่ๆขาเซตที่สี่ราคาเก้าสิบเก้าบาทเหมือนกันค่ะนะคะอันนี้จะเป็นลูกไม้เหลืองนะคะพี่ๆขานะกระถางนี้นะคะกวางจัดโปรพิเศษสำหรับวันนี้นะคะแปดสิบห้าบาทนะคะพี่ๆขานะแปดสิบห้าบาทนะคะไม้เหลืองสวยๆแบบนี้เลยนะคะไซส์กระถางสี่นิ้วแพ็คให้ทั้งกระถางเลยค่ะนะคะพี่ๆขานะจะเป็นอ่าลูกไม้นะคะอยู่หน้าปกอ่าสวนคุณกวาง
มาค่ะ ต่อมา
Channel เลยนะคะที่กวางถืออยู่นะคะอันนี้จะเป็นอ่าไม้แยกหน่อนะคะพี่ๆขานะต้นนี้นะคะกวางจัดโปรพิเศษนะคะ สำหรับอ่า เอฟ ซี เลยนะคะพี่ๆขานะเดี๋ยวกวางโชว์รูปคุณแม่ให้ดูในคลิปนะคะพี่ๆขานะต้นนี้นะคะกวางจัดโปรพิเศษเลยนะคะราคาแปดสิบห้าบาทค่ะต้นต่อมานะคะพี่ๆขานะด่างเกยชัยนะคะต้นนี้น่าจะแผลงนะคะพี่ๆขานะเผื่อพี่ๆชอบนะคะด่างเกยชัยนะคะเป็นบอนเก่านะคะต้นนี้นะคะจัดโปรพิเศษอ่าฟอร์มพุ่มๆแบบนี้เลยนะพี่ๆขานะหกสิบห้าบาทนะคะแพ็คทั้งกระถางให้พี่ๆเลยค่ะนะคะพี่ๆขานะปีศาจแดงนะคะพี่ๆขานะไซส์โตแล้วนะคะต้นนี้นะคะกวางจัดโปรพิเศษให้พี่ๆเลยนะคะราคา
ต่อมาค่ะ
เจ็ดสิบ บาทนะคะพี่ๆขานะเจ็ดสิบบาทค่ะนะคะพี่ๆขานะราศีสิงห์นะคะฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะกวางจัดโปรพิเศษอีกแล้วนะคะสำหรับ
ต่อมา
อี พี นี้นะคะเก้าสิบบาทนะคะไซส์โตๆแบบนี้เลยนะคะราศีสิงห์นะคะจะเป็นลูกไม้นะคะพี่ๆขานะ
ต้นนี้ค่ะ
จะจะเหมือนลายอึ่งไหมอ่ะพี่ๆแบบนี้นะคะแต่ว่าหลอดใหม่มาจะเป็นแบบว่าเขียวแบบมิ้นท์ๆนะคะพี่ๆขานะต้นนี้นะคะพี่ๆขาเป็นลูกไม้นะคะเผื่อมีพี่ๆชอบนะคะต้นนี้นะคะกวางจัดโปรพิเศษนะคะราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะแพ็คทั้งกระถางให้พี่ๆเลยนะคะนะคะพี่ๆขานะมีชื่อว่าอรสานะคะบอนสีอรสานะคะพี่ๆขานะเผื่อพี่ๆชอบนะคะกระถางอ่าไซส์โตแล้วนะคะพี่ๆขานะกวางจัดโปรพิเศษนะคะ
ต่อมา
อี พี นี้นะคะเก้าสิบบาทนะคะพี่ๆขานะอรสาค่ะ
ต่อมานะคะ
พี่ๆขานะอันนี้จะเป็นบอนเก่านะกวางไม่ทราบชื่อนะคะพี่ๆขานะราคาสี่สิบห้าบาทพอค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นบอนเก่านะคะแต่ว่าอ่ากวางจำชื่อไม่ได้นะคะพี่ๆขานะพี่ๆขาต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้ใบแปลกนะคะพี่ๆขาเผื่อพี่ๆชอบนะคะ
มานะคะ
มีแบบเหมือนเหมือนเหมือนแบบว่าหางปลาเลยนะคะพี่ๆขานะแต่ว่าเป็นลูกไม้นะคะต้นนี้นะกวางจัดโปรพิเศษนะคะพี่ๆขานะต้นนี้นะคะกวางจัดให้เลยนะคะราคาเจ็ดสิบห้าบาทนะคะสวยๆฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยค่ะนะคะพี่ๆขานะดารานพรัตน์นะคะพี่ๆขานะอันนี้จะเป็นฟอร์มพุ่มเลยนะพี่ๆต้นนี้นะคะกวางจัดโปรพิเศษสำหรับ
ต่อมาค่ะ
อี พี นี้นะคะราคาแปดสิบห้าบาทพอค่ะแปดสิบห้าบาทนะคะเป็นพุ่มแบบนี้เลยนะคะดารานพรัตน์ค่ะพี่ๆขานะจะเป็นลูกไม้นะคะพี่ๆขานะอ่าต้นนี้นะคะมีอ่าเอกลักษณ์นะคะคือใบใบใบนี้นะคะพี่ๆขานะจะมีจุดสีขาวนะคะแล้วก็สีแดงนะคะส่วนใบนี้นะคะก็จะมีเม็ดนะคะพี่ๆขานะมีเม็ดสีชมพูสีแดงแล้วก็สีขาวนะคะพี่ๆขานะต้นนี้นะคะอยู่ในกระถาง
ต่อมานะคะ
ห้าจุดห้า นิ้วนะคะพี่ๆขานะอ่า อี พี นี้นะคะกวางแบ่งพิเศษนะคะต้นนี้นะราคานะคะพี่ๆขาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทแพ็คทั้งกระถางให้พี่ๆเลยนะคะไซส์โตมากๆแล้วนะคะต้นนี้นะคะพี่ๆขานะก็จะเป็นลูกไม้เหมือนกันนะคะน้องจะมีด่างที่ปลายใบแบบนี้นะคะพี่ๆขานะเผื่อพี่ๆชอบความสวยของน้องนะต้นนี้นะคะเป็นฟอร์มพุ่มเลยนะคะอยู่กระถางสี่นิ้วมีสามต้นนะคะต้นนี้นะคะจัดโปรพิเศษเลยนะคะราคาเก้าสิบบาทนะคะลูกไม้นะคะเก้าสิบบาทพอค่ะนะคะพี่ๆขานะต้นนี้นะคะอ่าเป็นลูกไม้นะคะพี่ๆขานะให้ดูความสวยของน้องก่อนนะคะต้นนี้นะคะกวางขายที่ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่ๆขานะแพ็คทั้งกระถางให้พี่ๆเลยนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะต่อมานะคะพี่ๆขานะศิราหุ้มทองนะคะน้องติดชมพูแบบนี้นะคะพี่ๆขานะต้นนี้นะคะจัดโปรพิเศษเลยนะคะราคาหกสิบห้าบาทพอค่ะ
ต่อมานะคะ ต่อมา
ศิราหุ้มทองสวยๆแบบนี้เลยค่ะนะคะพี่ๆขานะต้นนี้จะเป็นลูกไม้นะคะลูกมณีล้อมเพชรนะเผื่อพี่ๆชอบนะคะใบน้องมันมากๆเลยนะคะต้นนี้นะกวางจัดโปรพิเศษสำหรับ
มาค่ะ
อี พี นี้อีกแล้วนะคะพี่ๆขานะแพ็คทั้งกระถางให้เลยฟอร์มสวยๆแบบนี้นะคะราคาเก้าสิบบาทพอค่ะนะคะพี่ๆขานะสีเลิกงามนะคะไซส์โตๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขานะกวางจัดโปรพิเศษให้พี่ๆ
มาค่ะ
เอฟ ซี สวนคุณกวางนะคะต้นนี้นะคะราคาแปดสิบห้าบาทพอค่ะแปดสิบห้าบาทนะคะสีเลือกงามสวยๆฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยค่ะ
บอนสีต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเจ้าสาวนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ นี่เขาอยู่ในกระถางหกนิ้วเลยนะครับนี่ว้าวดูความสวยของเขานะครับ เอ้าแบ่งโปรโมชั่นพิเศษเจ้าสาวต้นนี้นะครับโอ้โหให้ เอฟ ซี สวนคุณกวางแชนแนลเท่านั้นนะครับในราคาพิเศษเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับกระถางหกนิ้วนี้นะครับมีชื่อว่าเหนือดวงนะครับ
บอนสีต้นเลยนะครับ
แต่ว่าต้นนี้เขาเป็นหน่อนะครับกระถางหกนิ้วแล้วนะครับโอ้โหมีเท่าไหร่ก็หมดนะครับทุกคนตามหาเหนือดวงเยอะมากๆนะครับ เอ้าไม้หน่อต้นนี้นะครับกระถางหกนิ้วเลยนะครับส่งทั้งกระถางนะครับเอาไปเลยนะครับในราคาพิเศษเฉพาะ เอฟ ซี เท่านั้นนะครับโอ้ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เขาขายเป็นพันเลยนะครับเอาเอาไปแค่แปดร้อยห้าสิบบาทก็พอครับไซส์สวยๆอย่างนี้นะครับจัดให้ครับ
นะคะพี่ๆขานะปักษาพนาวันนะคะไซส์โตๆแบบนี้นะเผื่อพี่ๆอยากได้ไปผ่าทำจำนวนนะคะพี่ๆขานะ อี พี นี้นะคะกวางแบ่งให้ที่ราคาเก้าสิบบาทพอค่ะแพ็คทั้งกระถางให้พี่ๆเลยนะคะปักษาพนาวันค่ะนะคะพี่ๆขานะชายชนนะคะบอนสีที่สวยตลอดกาลเลยนะคะพี่ๆขาขายดีมากๆเลยนะคะต้นนี้นะคะชายชนนะคะฟอร์มสวยๆแบบนี้นะคะกวางจัดโปรพิเศษให้พี่ๆไปเลยนะคะราคาห้าสิบบาทพอค่ะต้นนี้นะคะห้าสิบบาทนะคะชายชนสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ขามณีล้อมเพชรนะคะสวยมากๆเลยนะคะน้องอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะฟอร์มสวยๆแบบนี้นะคะกวางจัดโปรพิเศษนะคะมณีล้อมเพชรต้นนี้นะคะกวางจัดให้เลยนะคะพี่ๆขานะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทพอค่ะฟอร์มสวยๆแบบนี้ไซส์กระถางหกนิ้วนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทพอค่ะพี่ขานะจะเป็นลูกไม้ใบหอกนะคะเป็นไม้เมล็ดนะคะพี่ๆขานะต้นนี้นะกวางจัดโปรพิเศษให้เลยนะคะเผื่อพี่ๆชอบนะคะใบน้องแบบสวยแบบออกมันๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขานะต้นนี้นะคะกวางให้ราคานะคะพี่ๆขานะหกสิบบาทนะคะหกสิบบาทค่ะพี่ๆขานะเทวาสุวรรณนะคะพี่ๆขานะต้นนี้นะคะเป็นไม้แยกหน่อนะคะมีสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะพี่ๆขาเป็นเป็นฟอร์มกอเลยนะคะต้นนี้นะกวางจัดโปรพิเศษนะคะเทวาสุวรรณต้นนี้นะคะจัดให้พี่ๆเลยนะคะราคาแปดสิบห้าบาทพอค่ะแปดสิบห้าบาทนะคะเทวาสุวรรณสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขานะซับพูนผลนะคะฟอร์มแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขานะต้นนี้นะคะกวางจัดโปรพิเศษเลยนะคะแพ็คทั้งกระถางให้พี่ๆเลยนะคะราคาแปดสิบห้าบาทพอค่ะ
มาค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะพี่ มานะพอค่ะ มานะคะ
ซับพูนผลสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะนะ
ต่อมานะคะ
สาวนครชัยศรีนะคะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะนะ กวางจัดโปรพิเศษนะคะ แพ็คทั้งกระถางให้พี่ๆเลยนะคะ ราคา เก้าสิบบาทนะคะ พี่ๆค่ะนะ สาวนครชัยศรีสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะรักเอ้ยนะคะ
มานะคะพี่
ต้นนี้ฟอร์มไซส์โตแล้วนะคะ พี่ๆค่ะนะ ต้นนี้รักเอ้ยนะคะ กวางให้โปรพิเศษนะคะ หกสิบบาทนะคะ เพราะว่าน้องฟอร์มกระถางไซส์โตแล้วนะคะ พี่ๆค่ะนะ หกสิบบาทนะคะรักเอ้ยนะคะพี่ๆขานะลูกไม้นะคะ
ต่อมานะคะ
ใบหอกนะคะ มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะ แบบนี้ฟอร์มกกแบบนี้เลยนะคะ กวางจัดโปรพิเศษให้พี่ๆเลยนะคะ ราคา เก้าสิบบาทพอค่ะ เก้าสิบบาทนะคะนะคะพี่ๆขานะเพชรติวานนท์นะคะ
ต่อมานะคะ
ไซส์โตๆแบบนี้เลยนะคะ กวางจัดโปรพิเศษให้พี่ๆเลยนะคะ ราคานะคะ เก้าสิบเก้าบาทนะคะ พี่ๆขาไซส์ฟอร์มโตๆแบบนี้เลยนะคะ เก้าสิบเก้าบาทค่ะพี่ๆขานะ
ต่อมานะคะ
น้องเป็นลูกไม้ใบหอกนะคะ พี่ๆขาต้นนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะ กวางจัดโปรพิเศษนะคะ เก้าสิบเก้าบาทนะคะ พี่ๆขานะ แพ็คทั้งกระถางให้พี่ๆเลยนะคะ เก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ต่อมานะคะ
มงคลสยามนะคะ พี่ๆขานะ ต้นนี้นะคะ จัดโปรพิเศษให้พี่ๆนะคะ เจ็ดสิบห้าบาทพอค่ะนะคะ
ต่อมา
พี่ๆขานะ จะเป็นลูกไม้นะคะ น้องมีหลายสีมากๆเลยนะคะ ในหนึ่งต้นนะคะ พี่ๆขานะแล้วก็หาแบบนี้ด้วยนะคะ พี่ๆขานะ เผื่อพี่ๆชอบนะคะ ต้นนี้นะคะจะเป็นลูกไม้ยกสิทธิ์ไปเลยนะคะ ยังไม่มีชื่อนะคะ ต้นนี้นะคะ กวางปล่อยที่ราคา สามร้อยห้าสิบบาท ไซส์โตๆแบบนี้เลยค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ
โปรโมชั่นต้นนี้นะครับโอ้โหคนถามมาเยอะมากๆเลยนะครับต้นนี้มีแผงส้มด้วยนะครับเทวาสุริยันนะครับไซส์โตๆอย่างนี้เลยนะครับอ่ะ อี พี ที่แล้วขายเกือบสองร้อยนะเอ้าจัดไปโปรโมชั่นพิเศษต้นใหญ่ๆอย่างนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทก็พอครับ
อี พี นี้นะคะกวางต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe สวนของกวาง Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กวางในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากนะคะ สวัสดีค่ะ